นี่ครับ วันนี้จะให้ชมมาดูพระสมเด็จ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์เล็ก นี่เป็นองค์ที่สองครับที่ผมได้ครอบครองพระสมเด็จ เดี๋ยวจะให้ดู มาดูกันชัดๆครับนี่ นี่ครับเห็นยัง พระสมเด็จวัดระฆัง เดี๋ยวดูเกตดูเกต จุดซุ้ม ดูด้านข้างครับนี่ ด้านหลัง ด้านหลังองค์พระ จับมาส่องดีกว่า เพิ่งล้างครับนี่ล้างล้างผมล้างล้างมัน แปรงขัดออกเลย ผมได้มั่มแปรงครับองค์นี้นะ เปิดใครมาอยู่ด้วยเปิดใครรอเจ้า ผมได้มาพร้อมกันกับ เหรียญ เนี่ยจินตกัว กีบบัวหลวงพ่อเดิมพิมพ์สองหน้า กับสมเด็จองค์เนี่ย ผมจองมาแค่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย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  เนี่ย เห็นยัง ไปเจอสนามพระครับ สภาพมันมาใหม่ใหม่มันจะอินนะครับ ผมนี่มาล่างเลยมาถึงบ้านก็ล่างเลยล่าง ไอทินเนอร์ ผงชูรส น้ำส้มสายชูแจ่เป็นคืนเลย เราจะแปรงสีฟันคัด จะเว็บบนสารหน้าดำๆนี่มันนี่รุดออกหมดเลยเนี่ยแต่ยังฝังเนื้อเนื้อยังโผล่มาอยู่ แต่ตรงข้างเนี่ย อันนี้เป็นคราบแคลไส้ฝังมาออกเลย ไม่แคะกำออก แต่พระเกศคอดนะ